Toyo Tires.
ใครๆอาจจะละเลยความสำคัญของยางรถยนต์ แต่ยางรถยนต์คือส่วนสำคัญที่สุดที่เชื่อมระหว่างคุณกับโลก นี่คือเหตุผลว่าทำไมยางของเราจึงต้องถูกผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีทางวิศวกรรมชั้นสูงของญี่ปุ่น เพื่อให้คุณไปได้ไกลกว่าที่ฝัน เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น โตโย ไทร์
สำหรับผมนะครับชื่อณพลชัยมงคลครับหรือว่าชื่อหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้ใช้รถ City ซี เอ็น จี ครับ ตัวตัวใหม่นะครับแล้วก็ใช้ยางของ Toyo Tires รุ่น ที วัน อาร์ ฮะ สำหรับผมนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้รถวิ่งทางไกลค่อนข้างบ่อยแล้วโดยเส้นทางของทางภาคเหนือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโค้งซะเยอะครับผมวิ่งด้วยความเร็วสูงด้วย สิ่งที่ประทับใจกับยาง ที วัน อาร์ นะครับจากการได้วิ่งทางไกลบ่อยๆนะครับ รู้สึกว่าแตกต่างจากยางเดิมค่อนข้างมากในเรื่องการเข้าโค้งจังหวะการเบรกการแซงทุกอย่างครับ จะมั่นใจขึ้น เกิดอุบัติเหตุขึ้นเนื่องจากยางเนี่ยก็เคยได้ยินมาบ้างครับจากคนในขับหรือว่าอะไรเขาก็บอกว่า คือจังหวะในการที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นในจังหวะไหน บางที เราอาจจะ คิดว่ามันไม่เกิดมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้การที่เรา ใช้ยางที่มีคุณภาพนะครับ มันอาจจะมันอาจจะมองไม่ออกในตอนที่เราขับทั่วๆไปบนท้องถนนแล้วครับ เราจะเห็นผลก็เมื่อ เราได้ได้สัมผัสมันเองที่จุดๆนั้นอาจจะรู้สึกว่าเกือบไปแล้วหรืออะไรเงี้ยฮะครับผม สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับที่ที่อยู่ในเขตภาคเหนือที่ใช้ถนนที่ โค้งไปโค้งมานะครับการเลือกยางที่มีคุณภาพนะฮะก็จะช่วยให้ เรา รู้สึกถึงความปลอดภัยมากขึ้น กับอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะบางที มันอาจจะไม่คุ้มกันกับการเลือกยางที่อาจจะไม่มีคุณภาพหลายคนแนะนำมาว่ายางนี้โอเคใช้พอได้มันมันถูกหรือว่าบางคนใช้คิดว่า เราใช้งานแค่ในเมืองฮะเราวิ่งไปจากเนี่ยจากบ้านไปที่ทำงานคงไม่อะไรมากมายแต่รถยังไงมันก็มันเป็นสิ่งที่เราใช้มันทุกวันเราอยู่กับมันทุกวันฮะ ไอ้ตรงเนี้ยยางมันเป็นส่วนส่วนหนึ่งที่สำคัญของรถก็อยากให้คนใส่ใจกับมันครับ จะช่วยให้ มีความปลอดภัยความมั่นใจมากขึ้นครับ
Toyo Tires.